ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมมาก ทำได้ดี ขอบใจจ้า อยากจะให้ฉันเล่นด้วยมั้ยจ๊ะ แซนวิชอะ รู้จักป่าว ขอบใจนะ แต่ไม่ดีกว่า ถือดี ๆ อย่าให้กล้องสั่นล่ะ พวกเราเกิดมาเพื่อคู่กันจริง ๆ ด้วย ฉันรอเธอ ฉันรอเวลานี้มานานกว่าห้าปี เสี่ยวเก้อ เสี่ยวเก้อ เสี่ยวเก้อเหรอ อย่าหวังว่าจะได้เจอหน้ามันอีกเลย ใครวะ ผมเองครับ ชื่อหลง ชิ ฉีกมันทิ้งยังวะ อย่าลืมโยนให้หมากิน ปล่อยเขาได้ยังตัวเอง กูบอกให้จัดการมันไง ทำไมมึงพามันมาที่นี่วะ ไอ้หน้าลิง แต่แบบนี้ก็ดีแล้ว ฉันจะให้แกได้เห็นภาพสุดแสนทรมานตอนที่ฉันซอยตูดเมียแก แกนี่มันชั่วช้าสารเลวเหี้ยได้ใจจริงๆ ตาบอดรึไงวะ ไม่เห็นเหรอ มันยืนหัวโด่อยู่เนี่ย ฆ่ามันสิวะ คุณหลิวครับ เจ็บนิดนึงนะ พวกมึงทำอะไรเนี่ย พวกเราไม่ได้อยากทำแท้ๆ แต่คุณกลับบังคับพวกเราให้ทำร้ายพี่เสี่ยว ใช่ ๆ อีนังแพศยานี่ก็อีกตัว นังงูพิษ มันกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไง บอกแล้วอย่าไปยุ่งกับมันจะดีกว่า ขอเอาคืนแบบทบต้นทบดอกเลยก็แล้วกัน คิดจะรุมยำตีนกูเหรอวะ ฝันไปเถอะ แผนตื้นๆ หมาก็ยังคิดได้ อย่ามาสะเหร่อ มึงก็อีกคน ไอ้หนวดจิ๋ม ไม่หลาบไม่จำเลยนะมึง อย่าหักคอผมเลยนะครับพี่ หมอบอกว่าถ้าถูกหักคอตายแน่นอน แกนี่สร้างปัญหาให้ฉันตลอดเลยนะ สงสัยไม่อยากหายใจแล้วสินะ ควักลูกตาทิ้งแม่งซักข้างดีมั้ย ผมขอประทานโทษนะครับ แต่พวกเราถูกคนชั่วช้าบังคับใจมาจริงๆ ไม่อยากทำเลย โย โยนขี้นี่หว่า เป็นเพราะแกนั่นแหละ ฉันบอกแล้วแท้ๆว่าพวกเราสู้ไม่ได้หรอก ยังดื้อดึง เด็กๆ ป๋าได้กลิ่นคนเหี้ยช่วยเอาเลือดชั่วออกจากหัวมันหน่อย ไม่อยากลงมือเอง เดี๋ยวเสนียดติดข้อมือ ครับป๋า บอสหลิว คุณทำตัวเองนะ จะมาโทษเราไม่ได้ ไม่นะ ฉันเป็นคนให้เงินพวกแกนะโว้ย คนจิตใจต่ำช้าอย่างแกสมควรแล้วที่จะโดนแบบนี้ จงรับผลของการกระทำไปซะ เฮ้ยพวกแก หลังจากจัดการกระทืบมันเสร็จแล้วให้ตามฉันมานะ เข้าใจมั้ย ได้เลยครับลูกพี่ ไอ้พวกขี้ข้าใต้ตีนเอ๊ย ยังจะปากดีอีกนะ สงสัยต้องนวดเบาๆไปเอาอีกสักหน่อยมั้ย กูจะเลาะฟันหน้ามึงมาทำสร้อยคอ อีดอกนี่หมดทางเยียวยาต้องตบสั่งสอน เสี่ยวเก้อ อย่าไปนะ เฮ้อ น่าอายจริงๆ บอกเลิกไปแล้วแท้ๆ ยังจะพาเขามาขึ้นเตียงอีก น่าหงุดหงิดชะมัด เสี่ยวเก้อ ฉันรักเธอนะ อย่าไปเลย เอ่อ ลูกพี่ใหญ่ครับ พี่เป็นบอสที่เก่งที่สุดตั้งแต่ผมเคยเจอมาเลยครับ อย่าเรียกแบบนั้นดิแก ไปเรียกเขาว่าพี่เสี่ยวก็พอ พี่เสี่ยวกับลูกพี่มันต่างกันยังไงวะ อีกอันเก่งเกินไปยังไงล่ะ บอสครับ ไม่คิดว่าเราควรอัปเกรดยานพาหนะสักหน่อยเหรอครับ กำลังจะไปเอานี่ไง ปวดหัวจังแฮะ ที่นี่มันที่ไหน แล้วห้องนี้คือเกิดอะไรขึ้นที่นี่กัน โน้ต บ้านหลังนี้ฉันขอยกให้เธอจากเสี่ยวเก้อ ฉันไม่อยากได้ซะหน่อย ใครขอกันยะ ตาบ้าเอ๊ย ไม่ปรึกษากันบ้างเลย ไอ้พวกเวรนั่นมันต้องนินทาฉันอยู่แน่ๆเลย ให้ผมไปเด็ดหัวมันมั้ยครับ ผมจัดให้ได้นะถ้าพี่ต้องการ อย่ามาพูดบ้าๆ ถึงยังไงเขาก็เป็นแม่ยายกับพ่อตาฉันนะ บอสครับ รถคันนี้โคตรเท่เลย เหมาะกับบอสมากซื้อคันนี้ดีมั้ยครับ แหกตาดูราคาซะก่อน มีปัญญาจะจ่ายเหรอ นังผู้หญิงปากเสียแกกล้าดียังไงถึงมาพูดกับฉันแบบนี้ สงสัยต้องผ่าหมาออกจากปากซะหน่อยแล้ว แกกล้าว่าฉันเหรอไอ้คนอัปลักษณ์ สินค้านี้เค้าเอาไว้ให้ขายคนมีตังค์เยอะ ยากยาจกอย่างข้างถนนอย่างแก ออกไปซะ โห แทนที่จะเดินออกไปกลับมาหาฉันผู้นี้อย่างงั้นเหรอ เด็ก ๆ สั่งสอนพวกมันหน่อยสิว่าไผเป็นไผ